วดโครงงานนะครับของแต่ละโรงเรียนนะครับ เริ่มจากโรงเรียนทวีรัตน์นะครับ ซึ่งส่งด้วยเอกภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเข้าสู่หมวดภาษาไทยนะครับ เรามีมากมายหลายโรงเรียนนะครับ ที่เขาส่งเข้าประกวดสุวรรณวงศ์นะครับ ต่อไปเข้าหมวดภาษาไทยนะครับ อีสบเพื่อนรักนะครับ อีสบเพื่อนรักนะครับ นี่คือจำนวนสมาชิกในการ present ของเรานะครับ ต่อไปนะครับ ก็ของคุณครูนรุมนนะครับ ของคุณครูนรุมนนะครับ ของคุณครูนรุมนนะครับ นักเรียน present ของเรานะครับ และต่อมานะครับ ตัดเข้าหมวด ดนตรีนาฏศิลป์นะครับ ดนตรีนาฏศิลป์นะครับ ออกจากดนตรีนาฏศิลป์ก็มีหลายๆโรงเรียนนะครับ อันนี้ไม่ต้องน่าแปลกใจนะครับ ประตูสู่แดนใต้นะครับ